ในช่วงนี้องค์กรอิสระอย่างปปช.และศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะการพิจารณาคดีความของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแบบรวดเร็วพลิกประวัติศาสตร์ แต่ว่าสิ่งที่ต้องติดตามไม่แพ้กันก็คือการต้านรับของฝ่ายรัฐบาลและคนเสื้อแดง ซึ่งแน่นอนว่าเกมการเมืองในครั้งนี้ไม่หมูอย่างที่ม็อบประชาธิปัตย์ได้ฝันไว้ ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องเร่งปิดบัญชีปู ถึงคิวองค์กรอิสระ 2 ม็อบจ่อเผชิญหน้า เห็นได้ชัดว่ามีการเร่งเครื่องเพื่อจะปิดบัญชีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทยให้ได้ในระยะนี้ ด้วยเหตุผลเพื่อลดความเสียหายในเรื่องต่างๆ เพราะสถานการณ์ยืดเยื้อมาจะครบ 5 เดือนแล้ว เศรษฐกิจวินาศไปเท่าไรทุกกลุ่มรู้อยู่แก่ใจ กลุ่มทุนบางกลุ่มมีใจกับกลุ่มผู้ชุมนุม กัดฟันบอกว่าไม่มีผลกระทบทุกอย่างยังไปได้สวย แต่ในภาพรวมรู้กันว่าเลือดไหลนอง เสียงร้องระงมไปหมด การปิดเมืองปิดราชการส่งผลมากกว่าตู้เย็นเน่า แมลงสาบ หนู ยึดครองอาคารสำนักงานต่างๆ ข้าราชการต้องอพยพไปหลบๆซุ่มๆทำงานในสำนักงานชั่วคราว แต่หมายถึงการหยุดชะงักของระบบงานประจำที่เคยทำให้ประเทศไทยเดินไปได้ ปกติถ้ายุบสภา รัฐบาลหรืออำนาจจำกัด เครื่องยนต์ประเทศจะเดินไปได้เรื่อยๆ ด้วยการบริหารรายวันของระบบราชการไทยที่ทรงประสิทธิภาพและทันสมัยไม่แพ้ใครในภูมิภาค แต่เมื่อจักรกลตัวนี้ติดขัด หยุดมากกว่าเดิน ผลคือความรวนของประเทศ การบริการประชาชนล่าช้ามีปัญหาไปหมด ความขัดแย้งที่รุนแรงยังทำให้ข้าราชการแหยงไม่กล้าทำงาน บางเรื่องไม่ควรจะหยุดก็เลยต้องหยุด กลายเป็นซ้ำเติมปัญหาให้หนักหน่วงเข้าไปอีก อย่างร่างพรบงบประมาณ 2558 ที่จะเป็นงบประมาณหล่อเลี้ยงระบบประเทศทั้งประเทศ ที่ปกติต้องเตรียมการกันแล้ว ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ ไม่เพียงระบบราชการและเศรษฐกิจเท่านั้นที่เสียหาย แต่ยิ่งลากยาว ตัวละครที่เปิดโฉมกระโดดออกมา เพราะประเมินว่าชนะแน่ ทำให้โยงถึงเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลัง และยิ่งจะเห็นว่าความชอบธรรมแท้จริงอยู่กับฝ่ายไหนกันแน่ เป็นอีกปัจจัยความจำเป็นที่จะต้องปิดเกมนี้ให้ได้ คดีความที่ประชิดใกล้เข้ามาคือข้อหาว่านายกยิ่งลักษณ์ละเลย เพิกเฉย ปล่อยให้มีการทุจริตจำนำข้าว งานนี้มีปปช.เป็นเจ้าภาพ และลงมาตะลุมบอนแบบไม่กลัวเปลืองตัว ทำให้เกิดข้อครหาตามมาคือ การเปรียบเทียบว่าคดีประกันราคาข้าวที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกร้องตั้งแต่ปี 2553 ยังไปไม่ถึงไหน โดยปปช.อ้างว่าหน่วยราชการยื่นเอกสารล่าช้า แถมยังโดนน้ำท่วม หรืออีกหลายคดีที่เกิดปี 2553 ก็ยังไม่ขยับไปไหน แต่คดีจำนำข้าวที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นจำเลย เกิดทีหลังกลับวิ่งฉิวแซงหน้า นางสาวยิ่งลักษณ์ออกมาร้องขอความเป็นธรรมว่าปปช.ใช้เวลา 21 วัน แจ้งข้อกล่าวหา และกำลังจะชี้มูลความผิดเร็วๆนี้ และขอขยายเวลาส่งคำชี้แจงเพิ่ม 15 วัน และได้ไฟเขียว แต่เมื่อใกล้ครบ 15 วันในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ทนายนางสาวยิ่งลักษณ์ขอขยายเพิ่มอีก 45 วัน คราวนี้ปปช.ไม่ให้ เรียกเสียงเฮจากฝ่ายกปปส.ปปช.ยังขีดเส้นให้นางสาวยิ่งลักษณ์เข้าชี้แจงในวันที่ 31 มีนาคมนี้ หากไม่มาจะดำเนินการต่อไป พร้อมกับขู่ว่าปปช.มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว พร้อมตัดสิน นอกจากนี้คำขอของพรรคเพื่อไทยให้เปลี่ยนตัวนายวิชามหาคุณ ปปช.ที่รับผิดชอบคดีจำนำข้าว เนื่องจากแสดงออกที่เอ็นเอียง ก็ถูกยกโดยปปช.อีกคดีที่จ่อใกล้เข้ามาคือกรณีศาลปกครองชี้ว่าครม.ย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากเลขาธิการสมช.โดยมิชอบ มีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าเป็นการแทรกแซงก้าวก่ายข้าราชการประจำ ถือเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 182 วงเล็บ 7 มีผลให้พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาในวันที่ 2 เมษายนนี้ทำให้เป็นที่หมายมั่นปั้นมือของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลว่านางสาวยิ่งลักษณ์และครม.จะพ้นจากรักษาการนายกและรัฐมนตรีในต้นเดือนหน้า จากนั้นการเมืองจะเดินหน้าเข้าสู่สุญญากาศ ซึ่งหมายถึงการเข้าเสียบของนายกคนนอก เพื่อปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้งที่ม็อบกปปส.ชูมาตลอด การตั้งรับของพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงทำให้คาดหมายว่าสถานการณ์จะไม่เหมือนปี 2551 ที่จบลงด้วยการตัดสิน การวินิจฉัย แม้ความพยายามจะให้เกิดสถานการณ์แบบปี 2551 นั้นมีอยู่ นอกจากเชือดนายกยังมีความพยายามที่จะยุบพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง จากการปราศัยแยกดินแดน ซึ่งจะเป็นคิวต่อไป ขณะที่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยจะดูเพลี่ยงพล้ำในเกมของคดีความต่างๆ การบังคับใช้กฎหมายที่ถูกปฏิเสธจากองค์กรที่เกี่ยวข้องหน้าตาเฉย แต่ก็ยังมีขบวนคนเสื้อแดงเป็นฐานสนับสนุนที่ทำให้อีกฝ่ายหวาดเกรงในพลัง นปช.เองแม้จะมีปัญหากินใจกับรัฐบาลไม่น้อย แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ก็ต้องจับมือสามัคคีกับรัฐบาลไว้ก่อน โดยเปลี่ยนหัวขบวนนำเอาจตุพรพรหมพันธ์มาเป็นประธาน พร้อมกับณัฐวุฒิใสเกื้อเป็นเลขาธิการ เปิดรายการแถลงข่าว ถ่ายทอดสดทางทีวี ตอบโต้การโจมตีจากเวทีของกปปส.แบบไม่ลดราวาศอก ล่าสุดณัฐวุฒิเปิดชื่อ 10 ว่าที่นายกมาตรา 7 รวมถึงว่าที่ครม.ปฏิรูปอีก 15 คน และโรดแมปแฉแผนการเข้าสู่อำนาจของฝ่ายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นข่าวเกรียวกราวไปทั่วเมืองก่อให้เกิดการอึกอักไปโดยทั่วหน้า เพราะวิธีการเข้าสู่ตำแหน่งไม่มีรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นรองรับทำให้แผนการนายกมาตรา 7 เกิดอาการสะดุด แต่เกมการเมืองที่ดุเดือดยังรออยู่ในสัปดาห์นี้ คือการตัดสินวินิจฉัยคดีความต่างๆ ขณะที่คนเสื้อแดงนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ 5 เมษายน สอเขาว่าจะเป็นวิกฤตใหญ่ที่อาจนำไปสู่ความรุนแรงอีกครั้ง